กระซิบบอกเราขอนำเสนอรถกระบะมือสองสภาพสวยนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงทรงยอดนิยมรุ่นยอดนิยมเลยด้วยนะคะ รถ ISUZU ALL NEW 1.9 ตัว L ปี 2016 สภาพดีน็อตไม่ขยับเครื่องเดิม remap ขับสนุก เสียงท่อหวานๆเพราะๆค่ะ สีขาวดูสวยสะอาดตานะคะ จัดทรงลงล้อมาแล้วเรียบร้อยติดฟิล์มแล้วนะคะ รถยนต์คันนี้ราคา 269,000 บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาเงินสด สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้ หรือต้องการผ่อนเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 5,000 กว่าบาทตอนปลายๆนะคะ 72 งวดด้วยกันค่ะ รถเกียร์ธรรมดากระจกเป็นไฟฟ้า book service อยู่ครบ แคปเปิดได้ กว้างขวางสภาพสวยพร้อมขับพร้อมใช้ได้เลยนะคะ สนใจสามารถดูรถได้แถวลำลูกกาคลอง 4 ค่ะ โทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ อย่าลืมนัดหมายกันล่วงหน้าด้วยเพื่อความสะดวกสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ